อยากได้หมวกแบบนี้เอาไว้ใส่ให้เจ้าตัวเล็กไหมครับ อ่าอันนี้ลุงจะทำให้กับน้องซอนน้องซอนซึ่งมีอายุหกเดือนเท่านั้นเองนะครับผม มาดูกันว่าทำยังไง นะครับเวลาเราซื้อผ้าอ้อมมานะครับผ้าอ้อมก็จะเป็นอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมอ่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลย นะครับเราก็พับครึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วเราก็เอา ปลายตรงนี้นะครับผมปลายด้านนี้นะ มาทำเป็นพับนะครับพับให้เป็นจะให้ให้แหลมแล้วก็ขมวดขึ้นไปเป็น เป็นจุกนะครับ ขมวดขึ้นไปเป็นจุกแบบนี้ ผ้าอ้อมถ้าเกิดว่าซักแล้วจะนิ่มแล้วก็จะทำง่ายนะครับ เราเราก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้เลย นะครับจุกอยู่ด้านบนนี้นะครับเราก็เอาเข่าของเราขึ้นมาแต่ว่าเข่าของเราจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่โดยเฉพาะเข่าของลุงนะลุงเทวา อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มันแน่นๆนะครับเพราะว่าหัวของน้องเขาจะเล็กเราก็ต้องพยายามดึงให้ตึงให้แน่นที่สุดเพราะว่ามันจะได้หมวกมันจะได้เล็กตามนะครับ อ่า อ่า ได้แล้วเสร็จ ทำง่ายนะครับ โอเค ได้แล้ว เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็น้องตอนก็ถ่ายรูปมาให้ลุงดูด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยครับผมคราวหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย